คุณผู้ชมยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็รวบรวมคำถามซึ่งถามมาใน Facebook /เสรีดราม่านะครับ ก็ไม่ได้รวบรวมอะไรเยอะอาจารย์ก็มีเตรียมเอาไว้แต่คาดว่าตอบไม่ได้ยาว เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยค่อนข้างซีเรียสแล้วควรจะลงรายละเอียด อันนี้เนี่ยคุณผู้ชม inbox มาเลยเนี่ยเดี๋ยวเรา insert ภาพก็ inbox มาบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อผมนะครับ เรียนอาจารย์เสรีที่เคารพครับ ผมจะบอกที่บ้านอย่างไรดีว่า เราเป็นชายรักชายไม่ได้ชอบผู้หญิง ที่บ้านเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดครับค่อนข้างจะ conservative พอสมควร ยังรับเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้ คุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่าถ้าคบผู้ชายไม่ต้องเข้าบ้าน เอ๊ะทำไมถามแล้วล่ะ คงเป็นเพราะบางทีเราเนี่ยเรียบร้อยเกินไป แล้วก็มีอาการกระตุ้งกระติ้งบ้างเล็กน้อย คิดว่าที่บ้านคงรู้แล้วแหละ รู้บ้างแล้ว ตอนนี้เครียดมากไม่รู้จะทำอย่างไร เริ่มที่ตรงไหนดีครับอาจารย์ ผมเห็นอาจารย์ให้คำปรึกษาที่ดี และเป็นแฟนคลับอาจารย์มานานแล้ว อยากขอคำแนะนำจากอาจารย์และก็ขอบคุณล่วงหน้ามาเลยครับอาจารย์ครับ
เริ่มที่ญาติคนที่ใจกว้างที่สุด มีลุงไหมมีป้าไหมมีน้าไหมมีอาไหมมีพี่ชายพี่สาวไหม เลือกคนที่ใจกว้างที่สุด แล้วคุยกับคนคนนั้น
ครับ
แล้วคนคนนั้นเนี่ยให้เขาเนี่ยเป็นคนบอกต่อไปยังพ่อแม่
ครับ
ซึ่งวันที่เขาไปบอกต่อพ่อแม่นั้นเนี่ยนะคะ เราอย่าไปอยู่ด้วยแล้วก็เพื่อจะให้เขากลับมาเล่าให้เราฟังว่าปฏิกิริยาเป็นอย่างไรแล้วก็เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะทำเช่นไรนะคะแล้วก็ถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยนะคะหาทางทำงานคนละจังหวัดกับพ่อแม่เถอะ
ครับ เพราะว่าจะได้แบบใช้ชีวิตของเรากลับมาหาได้ภาพ
ถูกต้อง และเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราได้ดิบได้ดีมีอะไรดีแล้วก็บอกพ่อแม่ไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่พี่ดูเพื่อนๆฝูงๆรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นเดียวกันในทั้งหลายเนี่ยนะคะ คนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ดีที่สุดตอนสุดท้ายคือลูกคนที่เป็นเกย์
ครับ
เป็นอย่างนี้แทบทุกบ้าน
อันนี้ก็เข้าใจเลยนะเพราะก็มีพี่น้องพี่สาวก็เป็นภรรยาและเป็นแม่ของคนอื่นไปแล้วพี่ชายก็เป็นพ่อแล้วก็เป็นสามีของคนอื่นไปแล้วนี่ยังอยู่แล้วตอนนี้พ่อแม่ก็ติดเรา
ก็นี่แหละถึงบอกว่าลูกคนที่เป็นเกย์นี่แหละสุดท้ายคือคนที่ได้ดูแลพ่อแม่
แต่ก็ว่าปัญหาเนี้ยของน้องคนนี้ไม่น่าจะยากนะอาจารย์เพราะว่าอย่างน้อยถ้าพ่อแม่เขามีการพูดเรื่องว่าถ้าคบผู้ชายก็เขาแอบรู้ไปนิดๆแล้วน้องเองก็มีอาการกระตุ้งกระติ้งนิดหน่อยมันเหมือนเป็น
มันเป็นคำขู่เท่านั้นแหละ
เนาะ
มันเป็นคำขู่ ก็คือพูดง่ายๆเขาอยากให้เปลี่ยน แต่ว่าถ้าเกิดเราได้คนที่สนิทกับพ่อแม่เรา แล้วก็ใจกว้างฟังเราเขาก็จะไปพูดเหตุพูดผลให้กับพ่อแม่ว่าชีวิตลูกเราต้องเคารพเขานะเขาทางเลือกของเขาความสุขของเขาอย่าไปฝืนใจเขาเลยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ประโยคนี้นะคะ ถ้าลูกติดยาลูกฆ่าคนกับลูกเป็นเกย์จะเลือกลูกกันคนไหน
ครับ เวลาก็ฟังเรื่องนี้อาจารย์ความคิดแบบนี้ของพ่อแม่เราเปลี่ยนได้จริงๆใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาพูดกับพ่อแม่เขาตรงนี้บอกว่า ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรตั้งแต่ที่ผ่านมา พ่อแม่ชื่นชมในตัวลูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปวันนี้มีแค่อย่างเดียว คือพ่อแม่รู้กับไม่รู้
อืม
แต่ลูกคนที่แม่เคยรักและชื่นชม ก่อนที่จะรู้และหลังที่จะรู้จะเป็นเหมือนคนเดิม
พ่อแม่ก็ยังรู้สึกกับเราเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงได้
ก็เราก็ดีมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอ
ใช่
เราเรียนหนังสือดีเราไม่เคยไปตีรันฟันแทงเราไม่เคยไปเสพยาเสพติดกินเหล้าเมายาให้มีปัญหา พ่อแม่เรารักเราตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
แต่บัดนี้เนี่ยสิ่งที่ดีเหล่านั้นที่พ่อแม่รักเราเปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนนะคะ ต่างอย่างเดียว
ครับ
รู้ว่าเป็นเกย์หรือไม่รู้ว่าเป็นเกย์ก็แค่นั้น
เนาะ เมื่อกี้ keyword ของอาจารย์บอกเหมือนพ่อแม่อยากให้เปลี่ยนบอกคุณผู้ชมไงดีว่าเป็นแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้มันคือการตั้งใจยอมรับ
มันเปลี่ยนยากจะไม่ใช่คำว่าไม่ได้เปลี่ยนยากนะคะ
เปลี่ยนยากอ่ะ
มันต้องมีกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกอง
ที่เข้ามาในชีวิต
ซึ่งเราอยากจะชวนลูกเราทดลองก็ได้
อืม
อันนี้เป็นการแฟร์ทั้งสองฝ่าย ลูกก็ไม่ได้ยืนยันว่าไม่ได้
อ่า
และแม่ก็ไม่ใช่แสดงความรังเกียจเอาไปงี้เรามาลองดูกันสักตั้งไหม ไปหาจิตแพทย์ดูแล้วก็ลองคุยกับจิตแพทย์และสุดท้ายให้จิตแพทย์ผู้ซึ่งเป็นมืออาชีพนั่นแหละเป็นคนตัดสินว่าเราจะเปลี่ยนได้หรือเราควรจะยอมรับตัวเองแล้วก็อยู่ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองและเป็นคนดี
เปลี่ยนได้ไหม ครับอาจารย์สมมุติก๊อฟเอางี้ก๊อฟเป็นน้องๆคนนี้น้องอยู่ม.5 ม.6 ก๊อฟสมมุติก๊อฟมาบอกอาจารย์ซึ่งอาจารย์เป็นญาติอาจารย์จะไปบอกพ่อแม่ ก๊อฟยังไงอะครับเราเป็นญาติกันสมมุติ
ก็ต้องบอกว่า เลี้ยงลูกมาเนี่ย ลูกเป็นยังไงเนี่ยรู้จักลูกดีแค่ไหนก็ต้องคุย
เราถามแบบถามพ่อแม่ว่ารู้จัก นู่นนี้โอโลมปฏิโลมไป
ใช่แล้วก็บอกสมมุติว่า เขาเป็นคนไม่ชอบผู้หญิงอะจะรู้สึกยังไงแล้วก็ค่อยให้เหตุผลกันอะไรกันไป
ซึ่งมันก็จะมี reaction สองทางทางที่หนึ่งก็คือตกใจนิดหน่อยทุกคนต้องตกใจแหละถ้าสมมติตกใจแล้วไม่ยอมรับไปเลยกับตกใจแล้วยอมรับเลยแล้วเราจะบอกเด็กยังไงอาจารย์กลับมาอาจารย์บอกนี่แม่แกโกรธใหญ่เลยหรือแม่แกก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกตามจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้ลูกตัดแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้คำปรึกษาแก่ลูกว่าถ้าปฏิกิริยาของพ่อแม่เป็นอย่างเงี้ยลูกควรจะทำไงต่อไป
ควรจะทำไงต่อไปเนาะจริงๆก็น้องที่เขียนมาถามนะครับเพราะเขาถามมาจริงๆใน
จ้ะ
Facebook คุณผู้ชมก็ลองดูญาติที่สนิทซึ่งเราว่าเวลาเราเป็นตุ๊ดเด็กอะเราก็จะกระตุ้งกระติ้งเป็นพิเศษกับญาติอยู่แล้วแต่เราจะไม่ทำต่อหน้าพ่อแม่อาจจะช่วยได้แล้วก็จะทำเป็นทางออกที่ดีเนาะ
ใช่มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละ ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องที่อาจารย์บอกว่า ไปต่างจังหวัดเลยนะน้องยังเด็กหรือเริ่มตั้งแต่ไปเรียนมหาลัยต่างจังหวัดเลยดีไหมอาจารย์
ใช่ คือไม่ต้องสอบในกรุงเทพสอบเชียงใหม่สอบสงขลาสอบขอนแก่นเลือกไปเลย
แต่นี้ในฝั่งพ่อแม่อย่างนี้แม้ออกไปอยู่สักไกลเลยดิก็ยิ่งดีดาเข้าไปใหญ่ไหมอาจารย์
เขาจะรู้ได้ไงว่าเราเลือกอะไรบ้าง
อ๋อ งั้นก็ตอบน้องคนนี้ไปว่าเอางี้อันที่หนึ่งอาจารย์แนะนำเริ่มที่จะได้ไม่ต้องหนีไปอยู่ไกลๆบ้านอยู่ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่เนอะลองให้ญาติไปบอกก่อนถ้ามีปฏิ เขาเรียกแรงกลับที่โอเครับได้ก็ไปคุยกันตรงๆแล้วก็เหมือนกับสมัยเด็กๆก็บอกว่าจะเป็นแต่เดี๋ยวตั้งใจเรียนนะดิวอย่างนี้เลยนางก็โอเค
อ่า
ก็สอบเข้ามหาลัยให้ได้สอบเข้าได้เขาก็จะชื่นชมได้แต่อันที่สองถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับก็ต้องคิดแล้วว่าเราอาจจะต้องเอาไปเรียนไกลหน่อยแต่ก็ต้องเป็นเด็กที่เขาเชื่อใจ
ใช่ คือเมื่อเราไปเรียนไกลแต่เราไม่ได้ทำตัวเลวร้ายนี่เราก็ยังคงตั้งใจเรียนต่อไปไม่มียาเสพติดไม่มีเหล้ายาปลาปลิ้งไม่ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม
เนาะเอาใจช่วยแหละเราคือถ้าเราได้คุยกันเยอะๆอยู่กัน2 ต่อ 2มันมีทางออกเยอะๆ
ส่วนใหญ่ลูกที่เป็นเกย์ชนะใจพ่อแม่ได้ด้วยความดีนะ
ใช่ตั้งใจเรียนเอาจริงตั้งใจเรียนทำตัวเป็นเด็กดีพอทำงานดีๆได้คุณพ่อคุณแม่ก็รักปกติ
ค่ะ
ช่วงนี้มันอาจจะสับสนหน่อย ขอบคุณนะครับที่ Facebook กันมาเดี๋ยวก็จะส่งอาจารย์ไปในช่วงสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นเทปรายการดังนั้นนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะ เขียนคำถามมาถามอาจารย์อะไรก็ตามดูเทปอยู่ตอนนี้ไปที่ Facebook / เสรีดราม่าได้เลยนะครับจะได้รวบรวมมาตอบกันวันนี้นะครับก่อนจะส่งเข้าอาจารย์ก๊อฟต้องขอขอบคุณดอกไม้สวยๆจากร้านเมลโรสนะครับ chandelier จากโฮมโปรครับคุณผู้ชมสามารถฝากคำถามที่ Facebook / เสรีดราม่าได้ตอนนี้อาจารย์มีเรื่องราวดีๆทิ้งท้ายเชิญอาจารย์เสรีครับ
ตอนนี้นะคะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะกระจายเร็วมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรในโซเชียลมีเดียนะคะ ต้องคิดให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องดูว่าทำอะไรไปเขียนอะไรลงไปจะทำให้คนตีความได้มากกว่าหนึ่งทางหรือเปล่าถ้าหากว่ามันล่อแหลมที่จะทำให้ตีความได้มากกว่าหนึ่งทางอย่าทำเลยค่ะเอาให้มันแน่ๆว่าเขาตีความได้ทางเดียวตามที่เราต้องการจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดและทำให้เราต้องมานั่งเสียใจภายหลังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ